โอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้ก็มาอยู่กับผมลูคัส เอ็กซ์ สอง นะครับคือ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Map ปากัวนะครับทุกคน ผมมาพร้อม Resource Pack นะครับกับ skin ใหม่ของผมเนาะ เป็นเหมือนคนก่อสร้าง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนจากพัดลมผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันร้อน อากาศมันร้อน เมืองไทยมันร้อนนะทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนมาแล้ว เอิ่มด่านแรกก็ง่ายๆเนาะ อ่าไอ้เหี้ยเออแค่นี้ยังร่วงเลย คือเครื่องผมอาจจะแหลกหน่อยนะทุกคน ตอนนี้ก็กดไม่ได้แล้วอ่าลวนลวนลวน ไป มา ในมือถือเล่นยากว่ะ โอเค กดกดกดเออ อันนี้ขึ้นบล็อกหินนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปต่อทุกคนไปต่อเรื่อยๆครับ นั่นมีมอไซค์อีก ไปเรื่อยๆ ไปต่อเรื่อยๆครับทุกคน นึกว่าค้างก็ค้างจริงๆอ่ะ อันนี้เดินเฉยๆ โอเคกระโดดไปกดว่ะโคตรเฟี้ยว อันนี้ถึงเหรอ ถึงว่า เกือบเกือบเลยเกือบเลย โคตรเท่ผ่านแล้วเหรอคือก็อาจจะดูง่ายๆนะทุกคนแต่จริงๆต้องลองมาเล่นเองนะ หรือว่ามันอาจจะง่ายจริงๆก็ได้ทุกคน เอ๊ะผ่านไปโคตรไวเลยจริงๆคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่สองที่ผมอัดนะแมปเนี้ย แต่จริงๆคลิปนั้นผมลบนะเพราะผมหัวร้อนนะก็ไม่รู้คือแบบพอผมใจเย็นก็คือดูดิผ่านอย่างเดียวเลย อ้าว ทำไมไม่วาร์ปอะ ทำไมมันไม่วาร์ปอะทุกคน อ๋อกว่าจะวาร์ป มาต่อเลยทุกคน เอ้ยค้างค้างค้าง นี่ครับปัญหาของเครื่องผมก็คือมันจะค้างครับทุกคน เอ้ยเอ้ยเนี่ยค้างอีกแล้วเนี่ยกดไม่ติด นี่ก็จะง่ายๆเนาะ โอเคมาด่านนี้ เอาไงต่ออ๋อโดดไปนู่น ฮึบโอเค what what มาเอาใหม่ ไปต่อโอเค เครื่องไม่อำนวยแล้วไง โอ้โหตรงนี้ยาก เออโอเคไปต่อ ไออันห่างสามบล็อกเนี่ยยากครับทุกคน โอเคอันนี้ อันนี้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 เลยอันนี้เลย <laughs> อันนี้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไอ้ซี่อย่าลีลาเวลาไม่ดีรอให้มันน้องๆเรียบร้อยครั้งให้มันน้องๆโอเค เออ หรือว่าผมต้องไปเรื่อยๆเลยวะ เกือบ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 ไม่ผ่าน โอ้โหก็คือไม่ผ่าน ต้องเอาให้ผ่านไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เกือบเลยเกือบเลย เฮ้ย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 เกือบเลยเกือบเลย เอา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 ถอยหลังเองเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแหลกแหลกแหลกกดกดก่อนกดกด โอเคด่านนี้อะไรอ่ะ โห อ๋อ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 ตรงนี้ตรงนี้เขียวเขียวนี่ แน่ โอ้โหห่างสามบล็อกยากพอตัวไม่พอตัวยากเลย เอ้ยยากอันนี้ยากอันนี้ยาก อันนี้ยากทุกคน ภาพอาจจะสวยขึ้นเนาะเพราะผมไปลง Resource Packs หรือ Shader แหละทุกคน ผมก็ไม่รู้นะมันเรียกว่าอะไรก็อย่าด่าผมเนาะ ผมก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้แล้วว่ะโอ้โห อ่าโอเค ตรงนี้น่าจะมาตรงเนี้ย โอเค แล้วก็มาตรงนี้ โอเคแล้วมาตรงนี้ อ๋ออ๋ออ๋อค้างค้างเนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอเคขึ้นตรงนี้ เทคเดียวหรือเปล่า เทคเดียวหรือเปล่าเนี่ย อ้าวไม่เทคเดียวเว้ย อ้าว มันสูงขนาดนั้นเลยเหรอวะ แซ่ดมันมีทางให้ไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้ว อืม ห่างแค่สองบล็อกเอง เออ มันต้องอย่างนี้ โอ้ อันนี้ก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้น แล้วจะกระโดดทำไมวะ อ๋อ เข้าไม่ได้ ก็เลยต้องกระโดด แค่สองบล็อก ไม่ไกลหรอก โอเค โอเค กู fucking ยันยโอเค มึงยันยอก็ช่วยผมได้นะ เออผมไม่โดนผมไม่โดนไป ทำไมครับ เราไม่ย่อท้อเขาเราไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อนะครับ เราต้องสู้ ไปต่อครับทุกคน โอเคว่ากูเริ่มท้อแล้ว เริ่มท้อแล้ว เริ่มท้อ ไม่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  เราจะไม่ท้อ เราต้องสู้ต่อไป โอเคถึงว่ะ โห ถ้าจะไม่ผิดด่านนี้ยากมาก ไปต่อทุกคน ไปต่อ โอเค ไม่ถึง ผมจำได้ด่านนี้ยากมาก ด่านเนี้ยผมยอมแพ้ แต่วันนี้ ไม่ยอม วันนี้ไม่ยอมหรอกเว้ย ไม่ย่อด้วย เอาดิ ไปด้วยความเร็วครับ เราต้องเล่นแบบคอมพิวเตอร์ เราต้องใช้ความพลิ้วเป็นประโยชน์ อืม เหงื่อออกแล้วเนี่ย เหงื่อออกแล้ว เออ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว แล้วไงต่อ แล้ว โห เนี่ย อันนี้แหละที่ผมบอกยาก เฮ้ย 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 มันกดได้ปะวะ ไปต่อทุกคน โอเค มาต่ออย่างต่อเนื่อง มาอย่างต่อเนื่อง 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 กดได้ปะวะ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ย โอ้โดดข้ามไม่ได้ด้วย มา ไปทางนี้ก็ได้ทุกคน ไปทางนี้ก็ได้ พี่ number one number god อยู่แล้วเอ้ย เฮ้ย ผ่านได้ไงวะ ตอนแรกผมยอมแพ้นะด่านนั้นอะ โอเค ด่านนี้ด่านอะไร น่าจะขึ้นตรงนี้ ด่านง่ายๆอีกแหละ ก็แค่เอาใบไฟมา อ๋อ ด่านนี้นี่เองที่ผมงง เพราะว่าหาปุ่มไม่เจอ จริงๆนะมันอยู่ตรงนี้ ในรูนี้ โอเค ตรงนี้อะไร น่าจะขึ้นตรงนี้เนาะ อ่ะ ให้โดดไปไหน ขอทางนู้น น่าจะทางนี้แหละ โอเค นี่ไง โอเค ตรงนี้ง่ายๆเนาะทุกคน เฮ้ย พอใจเย็นแล้วไม่ง่ายเว้ย ตอนผมเล่นตอนนั้นคือแบบมันค้างรัวๆเลยนี่ไงร่วงอีกแล้ว อ้าวกดไม่ได้ <laughs> กะจะเหลี่ยม อือหือกะจะเหลี่ยมซะหน่อย เอาแล้วออกไงอะเนี่ยร่วงมาแล้วเนี่ย เอาทุกคนออกไม่ได้ อ้าว แล้วมึงให้กูทำไงเนี่ย โอเคทุกคนผมขอ เอ่อ ออกไปข้างโอเคครับทุกคนก็ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ผมออกมาแล้ว ออกมาได้แล้ว ผมก็รีเกมเนาะ ก็หรือฆ่าตัวตายนั่นแหละ โอเค โอเค อะไรเนี่ย ผมแดงๆ ตรงนี้มีอะไร ไม่มี อ๋อ มีประตูงี้ ตรงประตูแน่นอน นี่ ระดับผมและ ผมนี่มันเซียน ปากกัวในมือถือก็คือได้หมดอ่ะ อ้าว แล้วไปไหนอ่ะ อ๋อ ไปนี่ปะ อ๋อ อ่ะ ตรงนี้ข้ามไปไม่ได้ ให้ผมเดา ข้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมาตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ต้องไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องไปตรงนี้ เป็นไงล่ะทุกคน คือแบบสับอ่ะอ่ะอืม แล้วมึงมาเกิดอะไรนี่นี่ ตายไปซะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อเครื่องค้าง เครื่องค้าง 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 มามามาเราไม่รีรอ เราไม่ลีลา เราจะไปต่อเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ลีลา ไม่ลีลา อย่าลีลาครับ เวลาไม่รีรอ <laughs> แฮมอะไรครับน้องๆ มา ไปต่อ ไปต่อ กด นี่ อันนี้อะไรอ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้เหรอ ตรงนี้ ว่าห่างสี่บล็อกมันกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีรับลมคมใน หรือว่าให้กดนอนเปล่าวะ อ้าว ก็เดินเข้ามาได้นี่ อ้าว โอ้โห ด่านนี้ ให้ใครเขาเล่นเนี่ย โอริเชช โอริเชตเจอด่านยากแล้วครับทุกคน มึงสร้างให้คอมเล่นหรือเปล่าเนี่ย มือถือ ไม่ไหวหรอกมั้ง เฮ้ย เฮ้ย ผมนี้มันปรมาจารย์ปากัวจริงๆเลยทุกคน อ้าว กระโดดขึ้นมาได้ <laughs> โคตรเหลี่ยมเลย มาตรงนี้ต่อเป็นพรมงั้นเหรอ อืม แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ อ้าว อืม ก็พอตัวก็ยากพอตัว เอาเนี่ยเนี่ยนะค้าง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 มันเดินเองมันเดินเอง ใครเป็นเหมือนผมมั่งวะ มาต่อต่อต่อไปทุกคน เออเกือบไปแล้วเอ้ยมันจริงๆมันนี้มันสูงกว่าปกตินะเนี่ย มันจะสูงขึ้นเพราะผมเสริมเนาะส่วนตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแค่มันห่างกันเยอะมาก <laughs> เป็นไรเราเป็นไร เออมางี้มางี้ต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อโอ้ผ่านได้แล้วที กดไม่ค่อยโดน เฮ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย โอเคผมจะเข้านอนใหม่ ถ้ามีเสียงพัดลมรบกวนก็ขออภัย ไปทางนี้ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วโอเคเราจะไม่ยอมแพ้ เอออันนี้ น่าจะมาตรงนี้ แล้วก็ เอ้ยกินได้ด้วย เฮ้ยเอ้ยสัตว์อย่ากินหมดเดี๋ยวแม่งกระโดดขึ้นไม่ได้ โอเคกดมาแล้ว นึกว่าจมดิน เอาเอาขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ไม่ยากหรอกเอ้ยเฮ้ย ขนาดแท่งเล็กๆเรายังเคยขึ้นมาแล้ว นับภาษาอะไรกับ ไอ้นี่ก็หนืดเหลือเกิน ต่อต่อ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา ค้างเอาทุกคน ทุกคนดูเครื่องไม่เป็นใจ เอาแล้วอะไรมันเตือนมา นี่นี่นี่เริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ด่านนี้ผมเกลียดอะไรเชื่องช้าไง แล้วมันเป็นบล็อกทรายวิญญาณไง ดูดูดู แล้วเครื่องผมก็เริ่มค้างแล้ว โอเคทุกคนดูเหมือนว่าเราจะมาได้ถึงแค่ด่านนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน งั้นโอเคครับสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ อี พี ต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับ ไปแล้วเนาะถึงด่านนี้เนาะจำไว้ ถึงด่านนี้เนาะทุกคนจำไว้นะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
Body.